99 กิโลเมตรจากเมืองเชียงใหม่ ถึงจุดชมวิวยามเช้าหน้ากิ่วแม่ปาน ก่อนถึงยอดดอยอินทนนท์เพียง 5 กิโลเมตร 6 นาฬิกาดวงอาทิตย์เริ่มพ้นขอบฟ้า แสงสีทองเจิดจ้า ดวงอาทิตย์แสงฉ่ำยามเช้า 7 นาฬิกาอุณหภูมิ 9 องศาเซลเซียส ก่อนเดินเที่ยวกิ่วแม่ปาน ป่าต้นน้ำ ทุ่งหญ้าเมืองหนาว จุดชมวิวแบบพาโนรามา ผาแง่มน้อย กิ่วแม่ปานเป็นเส้นทางบนสันเขาส่วนที่แคบที่สุด ฝั่งหนึ่งเป็นป่าชื้น อีกฝั่งเป็นป่าแล้ง มองเห็นวิวอำเภอแม่แจ่ม กุหลาบพันปีคำแดง ออกดอกสีแดงสดบานสะพรั่ง เติบโตในพื้นที่ป่าชื้น ติดกับพื้นที่ป่าแล้งที่ลาดตามเนินเขาลงไป เปรียบเป็นดั่งป่าสองฤดู ดอกมีขนาดใหญ่พอๆกับที่ยอดดอยม่อนจอง เมื่อเดินผ่านกิ่วแม่ปาน จะมองเห็นวิวพระมหาธาตุนพเมธนีดล และพระมหาธาตุนพพลภูมิสิริ ถ้ามองไกลออกไปจะมองเห็นยอดดอยหัวเสือ วิวทั้งหมดมองเห็นได้จากจุดนี้ ซึ่งเป็นจุดที่ใกล้กับพื้นที่ที่เคยเห็นช้างป่าออกมาเดินเล่น เดินผ่านป่าสองรุ่น ทั้งรุ่นเก่าที่ต้นสูงใหญ่ และรุ่นใหม่ที่ไล่ระดับลงมา ก่อนจะได้นั่งฟังเสียงบรรเลงเพลงใบไม้ของป่า ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย ก่อนสิ้นสุดการเดินศึกษาธรรมชาติเส้นทางกิ่วแม่ปาน 4 โมงเย็น อุณหภูมิ 19 องศาเซลเซียส ไก่ฟ้าในธรรมชาติออกมาหาอาหาร เป็นสัญญาณบอกว่าได้เวลาเดินเข้าไปชมวิวยามเย็นแล้วการเดินศึกษาธรรมชาติจะต้องลงทะเบียนก่อนและติดต่อให้เจ้าหน้าที่นำทางทุกครั้ง เดินออกจากป่าเถาวัลย์ก็จะถึงทุ่งหญ้าเมืองหนาวในบรรยากาศยามเย็น ดวงอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำนั่งรอชมอาทิตย์อัสดงที่จุดชมวิวพาโนรามา ถึงแสงยังจ้าแต่อากาศหนาวดวงตะวันยังเจิดจ้า แต่อีกฝั่งหนึ่งพระจันทร์กำลังโผล่ขึ้นมาชมทิวทัศน์และจุดชมทิวทัศน์สลับกันไป รอบรรยากาศอาทิตย์อัสดงดวงอาทิตย์ยิ่งคล้อยต่ำลมยิ่งพัดแรง ดวงอาทิตย์แสงฉ่ำก่อนจะลับขอบฟ้าที่กิ่วแม่ปาน ฟ้าทอสีสวยงาม แสงอาทิตย์ลับฟ้า แสงจันทร์โผล่ขึ้นมา ทุ่มครึ่งอุณหภูมิ 14 องศาเซลเซียส ที่กิ่วแม่ปาน ดอยอินทนนท์ ทานอาหารมื้อค่ำที่บ้านแม่กลางหลวง รับแสงตะวันที่กิ่วแม่ปาน ดวงอาทิตย์แสงฉ่ำยามเช้า ดวงอาทิตย์แสงฉ่ำยามเย็น ชมอาทิตย์อัสดงที่กิ่วแม่ปาน เช้า 3 ชั่วโมงและเย็น 3 ชั่วโมง กับการเดินทางที่ดี ที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปาน